กองหน้าใหม่ ไม่ต้องแล้วมั้งเมื่อราสมุสฮอยลุนกลับมามีสกอร์อีกครั้ง ผีแดงอุ่นเครื่องดุขึ้นเรื่อยๆล่าสุดไล่ถล่มบอร์นมัธไปสี่ประตูต่อหนึ่ง ทุกคนครับก่อนอื่นผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของคอนเนอร์ด้วยโอ้ต้องบอกเลยครับว่า ทิศทาง ทรงฟุตบอลอันนี้แฟนบอลปีศาจแดงเขาพูดกันว่าเฮ้ยเริ่มดีขึ้นแล้วนะ สำหรับสโมสรที่พวกเขาเชียร์สำหรับทีมรักของพวกเขาอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เกมล่าสุดครับทุกคนลูกทีมของรูเบน อโมริม ก็ไล่ถลุงไล่ถล่มทีมระดับพรีเมียร์ลีกเหมือนกันอย่างบอร์นมัธ ไปสี่ประตูต่อหนึ่งแล้วในเกมนี้นักเตะหลายคนก็ทำผลงานได้น่าจับตามองน่าได้รับเสียงชื่นชมคนแรกเลยที่บรรดาสาวกเรดเดวิลพูดถึงและให้เครดิตคือแพทริกดอกูครับ วิงแบ็กฝั่งซ้าย นักเตะใหม่ที่รูเบน อโมริมซื้อเข้ามาในตลาดมกราคมก่อนหน้านี้ดอกูยังถูกตั้งคำถามครับถึงถึงศักยภาพของตัวเขาถูกตั้งคำถามโดยเฉพาะในเรื่องของความแข็งแกร่งอ่ะยังเป็นดาวรุ่งที่ จะสภาพ ความฟิตอ่ะมันมีอยู่เต็มเปี่ยมแหละแต่บางทีเหลี่ยมฟุตบอลหรือความแข็งแกร่งพอยื้อแย่งฟุตบอลกับคู่ต่อสู้เนี่ยอาจจะทำได้ไม่ค่อยดี แต่นี่คือพัฒนาการที่เห็นได้ชัดเจนครับของแพทริกดอกูในในเกมอุ่นเครื่องอ่าสามแมตช์มาละนี่เป็นแมตช์ที่สามกับยูไนเต็ด สมรรถภาพร่างกายที่ดูแข็งแกร่งขึ้นชั้นเชิงเหลี่ยมฟุตบอล พลังงานโดยเฉพาะเซนส์ในการเล่นเกมรุกในการเติมเกม และวันนี้มีหนึ่งประตูด้วยประตู สองศูนย์ เรียกว่าทำได้ยอดเยี่ยมครับสำหรับแพทริกดอกู ยิ่งเล่นยิ่งพัฒนาพอพอเขามีเวลาได้ pre-season ครั้งแรกได้เรียนรู้วิธีการและรูปแบบของอโมริมดอกูทำได้ค่อนข้างดีอ่าอีกหนึ่งคนเลยคือราสมุสฮอยลุนครับทุกคนโอเคแหละท่ามกลางข่าวแมนยูไนเต็ดสนใจเบนจามินเซสโกจากอาเบไลซิกแต่ตอนนี้ก็ก็ต้องยื้อแย่งครับกับกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดรวมถึงนิโคลัสแจ็กสันแต่ตอนนี้ นักเตะที่อโมริมมีก็คือฮอยลุนนี่แหละครับทุกคน ซึ่งอุ่นเครื่อง สองเกมที่ผ่านมาเขาก็ได้รับโอกาสลงสนามอยู่พอสมควรแต่เกมนี้โห ได้เป็นตัวจริงแล้วก็มงทำประตูได้เลยในเกมนี้แล้วถ้าเราสังเกตอาจจังหวะการเล่นจังหวะ พิงบอลผมรู้สึกว่าราสมุสฮอยลุนก่อนหน้านี้เขาถูกตั้งคำถามคล้ายๆกับดอกูก็คือเหลี่ยมเวลาพักบอลเวลา เก็บบอลเขาจะทำไม่ค่อยได้ครับเจอกองหลังระดับพรีเมียร์ลีกที่ตัวสูงใหญ่แล้วฮอยลุนค่อนข้างเสียเปรียบในเหลี่ยมนี้แต่เกมนี้ เฮ้ยเขาดีขึ้นมีจังหวะยิงบอลมีจังหวะ เก็บบอลแล้วทำให้เพื่อนในแนวรุกเล่นได้ง่ายแถมมีสกอร์ เชื่อว่าความมั่นใจของฮอยลุนก็เริ่มกลับเข้ามาเข้าที่เข้าทางมากขึ้นครับทุกคนนอกจากนั้นอ่ะวันนี้มีหนึ่งแอสซิสต์ครับสำหรับเมสันเมาส์โอ้โหเมาส์เริ่มเล่นแล้วดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นดูจะเข้าดูจะลงล็อกลงตัวกับระบบของกุนซือทรงพี่เจ๋งมากขึ้นเรื่อยๆครับและผลสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งในเกมนี้ไม่ว่าจะเป็นราสมุสฮอยลุนแพทริกดอกูอามัดเดียโลแล้วก็เจ้าหนูอีธานวิลเลียมถือว่าเป็นผลสกอร์ที่ทำให้แมนยูไนเต็ดกลับมามั่นใจเก็บความมั่นใจเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อุ่นเครื่องสามเกมครับยูไนเต็ดอ่ะเสมอในเกมแรก กับลีดยูไนเต็ดอ่ะมาเกมที่สองชนะนะชนะเวสต์แฮม สองหนึ่ง เกมล่าสุดก็ชนะบอร์นมัธสี่ประตูต่อหนึ่งคือถ้าเราไล่ดูตั้งแต่เกมผมว่าเริ่มตั้งแต่เกมเวสต์แฮมเนี่ยผลงานทรงฟุตบอลดีขึ้นเรื่อยๆครับนักเตะแต่ละคนเริ่มเข้าใจรูปแบบเริ่มเข้าใจวิธีการเล่นเริ่มเข้าใจแผนแท็กติกของผู้เป็นกุนซือมากขึ้นเรื่อยๆในขณะที่รูเบน อโมริมอ่ะเนี่ยพอเขาได้เริ่มปรีซีซั่นนักเตะได้ลงได้เก็บเกี่ยวผลการฝึกซ้อมเก็บเกี่ยวสิ่งที่พวกเขาเรียนรู้มาตลอดครึ่งซีซั่นเนี่ยรูปทรงมันดีขึ้นเรื่อยๆครับทุกคนเราจะเห็นว่านักเตะเข้าใจแล้วว่าอ๋ออโมริมต้องการแบบนี้คนที่ยังไม่ค่อยเข้าใจก็เริ่มปรับตัวให้ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วแฟนๆก็เริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยตอนนี้ขาดจิ๊กซอว์อยู่แค่ไม่กี่ตำแหน่งครับไม่ว่าจะเป็นกองหน้าคนใหม่ ที่แฟนๆก็มองว่าอยากจะได้ที่ดีกว่าฮอยลุนสักเบอร์นึงแล้วก็รวมถึง มิดฟิลด์ตัวกลางที่อยากจะได้พลังงานที่มันมากกว่านี้อ่าตอนนี้ก็อาจจะยังหนักอยู่แค่มานูเอลอูกาเต้ซึ่งอ่ะอีกหนึ่งตำแหน่งก็คือคู่รักษาประตูโอ้โหตอนนี้แมนยูเป็นข่าวครับไม่ว่าจะเป็นจีจี้ดอนนารุม่าก็น่าลุ้นเหมือนกันครับถ้าได้กองหน้า ถ้าได้กองหน้าใหม่เข้ามาเพิ่มได้มิดฟิลด์มาอีกสักคนแล้วก็ผู้รักษาประตูเฮ้ยผมว่าน่าจับตามองทีเดียวครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับนักเตะชุดนี้ที่เริ่มเข้าใจวิธีการของอโมริมและขุมกำลังที่หนาแน่นขึ้นผมเชื่อว่าฤดูกาลที่จะถึงแมนยูดีกว่าเดิมมีพัฒนาการที่ดีกว่าเดิมอย่างแน่นอนครับทุกคน